อ่ะสวัสดีครับญาติมิตรแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่องบ่าวเอกพาแซ่บครับ มื้อนี้ก็สิพามาแซ่บอยู่ตลาดนัดครับหลังเลิกงานเนาะ อันที่เห็นอยู่นี่บ่แม่นกิ่งไม้นะครับนี่ผักครับนี่อืม มันบังกล้องพอดีเนาะ นี่ผักเป็นต้นๆเลยครับ นี่ กินกับคอหมูย่าง มีตังโอมีผักชีลาวครับ อยู่ใกล้ร้านผัก ก็เลยได้กินผักหลายหน่อยครับเอา บ่บ่หลายแห้งครับมาลงมือแซ่บกันเลยครับ ผักนี่ล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ มีก๊อกน้ำล้าง นะ แซ่บๆเหมือนกันครับ เอฟ ซี ครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับเด้อ ช่องบ่าวเอกพาแซ่บครับ อ่ะแซ่บๆครับคอหมูย่าง อืม กินไปฟังเพลงไปครับ สุดยอด ฝนก็ตกครับมื้อนี้ มื้อนี้พามาแซ่บอยู่ ร้านชุดชั้นใน ตลาดนัดซอยเก้าครับ ผู้ใดอยากได้กางเกงในชุดชั้นในนะครับ แวะมาครับ อืม ฝนกำลังนำไม่ ตกซุมื้อฝนครับ โอ้แซ่บครับ แซ่บกับสายฝนเลยมื้อนี้ฝนกำลังตก ค้าขายก็ลำบากครับถ้าฝนตก บ่มีคนเดินตลาด สัญจรไปมากก็ลำบาก แต่มันก็เป็นธรรมชาตินะครับ ตกก็ตกไป โอ้แซ่บ อืม